มืดครึ้มครับวันนี้ เหมือนฝนจะตกมันดีหน่อยไม่มีแดดครับวันนี้ อากาศเย็นลมก็มาครับ แต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่า รอดูนะครับมืดมาแล้ว ลม อากาศเคลิ้ม
ดีไหมเนาะ
ลมแรง อะไรครับ เอ่อไม่แน่ใจผมเพิ่งมาเหมือนกันครับ เพิ่งมาเหมือนกันเราลองไปดู
แต่วิทย์ผู้ตายมันห่อนน้ำเหลือครับ
เหรอ
เออผู้ดังดีโอ้แต่เสียดาย
มันน้ำมันค่อยๆลดไงแต่ว่าถ้าฝนตกลงมาก็จะช่วยเติมเข้าไปได้อยู่
อ่า
ฝนใกล้มาแล้วตกทีเถอะ อากาศร้อนอบอ้าวหลายวันแล้ว พ่อค้าขายไม่อยู่แต่ขายวันเดียวครับพรุ่งนี้ไปงานศพ ญาติพี่น้อง
ผมผมผม